สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
ออนไลน์ Channel
Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพอี
มหาศึกล้างพิภพ
พี ยี่สิบเจ็ด ครับ
ย่อทำไมฉันกลับมาแล้วเพื่อนหายไปหมดเลยอะ
ไม่รู้สิ เพื่อนเขานี่ไง ไปปราบมังกรอยู่
เพื่อนไปช่วย
ไปช่วย
ไปช่วยโอเค
ไปช่วยกันปราบมังกรเพราะมันบุกมาทุกคน
โอเค
ดุเดือดมาก
อืม
มันน่ากลัวมันมีตั้ง
มัน
หลายหัวมาก
กำลังเข้มข้นสุดฤทธิ์
เข้มข้นสุดฤทธิ์นะคะไปลุ้นกันต่อดีกว่าจ้ะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณ วี ที วี ด้วยคร
ขอับคุณค่ะ
บ
ตอนที่ยี่สิบเจ็ด
เปลี่ยนไปอีกแล้ว
ตอนนี้ผมต้องทำแล้ว
จะเอาชีวิตชาวบ้านมาเดิมพันไม่ได้
เออ
แผนการอันนี้ฉันไม่อนุมัติ
มันจะหลุดจากการแช่แข็งแล้ว
ว้ายมันหลุดแล้ว
ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันสุดฤทธิ์
ถ้ามันยังอยู่ในเมือง ประชาชนก็เสี่ยงที่จะถูกมันทำร้าย มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือทำในสิ่งที่จะไม่ต้องเสียใจภายหลังโปรดอภัยด้วย
อ้าว
ว้าย
หนูจะลุยเดี่ยวเหรอลูก
ว้ายเสี่ยงมากลูก
โอ้โห
หัวใจที่ที่เต้นอย่างบ้าคลั่งในกายฉันเป็นเพราะกำลังหวาดกลัวหรือตื่นเต้นกันแน่
บุกเวอร์
เออ แล้วมันมีตั้งกี่หัว ห้าหกหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย อย่าไปเดินเล่นกับฉันไหม
เหมือนแบบจะหลอกล่อออกไปนอกเมืองเงี้ยเหรอ
จริง ในเมืองมันเดี๋ยวประชาชน
จุดนี้ถูกทิ้งร้างแล้ว
เยอะ
ไม่มีคนอยู่แน่
ไม่มีแล้ว ข้างหน้าคือเขตฝั่งใต้
ว้าย
โอ้โห หลัวเฟิงกลัวอะไรบ้าง
จริง
โอ้
ถ้าเราเป็นชาวเมืองเนี้ย เราตายอย่างเดียว
หนีไม่ทัน
หนีไม่ทัน วิ่งก็เหนื่อยแล้ววิ่งหอบ ว้าย
ปล่อยลูกนี้มาอีกแล้ว อุ้ยโดนทับหัว
เฮ้ย
อ่ะเหมือนวางแผนเอาไว้ละ
เออ
โอ้โห
โอ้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 
ตุ้มตั้มระเบิดตุ้มตั้ม
โอ้โห
แต่มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นหรอก นั่นไง
ว้าย
เฮ้ย
นั่นมัน ฉันอยู่ในตาของมัน
มันเหมือนจับจ้องเอาไว้แล้ว
เออ น่ากลัวมาก
ถ้าคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกาย
หน้าเหมือนอีดนเลย
จะต้องตายแน่ จะต้องหาวิธีถ่ายโอนออกไป
ถ่ายโอนออกไป โอ๊ยตายตายตาย โอ๊ยตายตายตายจะทำยังไงล่ะ โอ๊ย ไอ้มังกรมันปล่อยพลังไฟฟ้านี่ออกมา
สภาพจิตของมันแปลกไป
เขากลายเป็นตาขาว
คลื่นพลังรุนแรงมาก คิดไม่ถึงว่าหลัวเฟิงจะทนไหว อย่างนี้นี่เอง หลัวเฟิงใช้ประโยชน์จากพลังจิตของสัตว์ประหลาดยืมแรงมาหักล้างกัน ชักนำให้พลังจิตของมังกรงูเก้าหัวโจมตีกันเอง มังกรงูเก้าหัวเหมือนแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ส่วนหลัวเฟิงก็เหมือนกับเป็นฟิวส์เขาใช้ตัวเองเป็นตัวนำไฟฟ้า
มังกรงูเก้าหัว
เชื่อมสองหัวเข้าด้วยกัน เท่ากับว่าจิตเกิดการลัดวงจร ถ้ามันสลัดไม่อยู่ มังกรงูเก้าหัวอาจถูกทำลายด้วยพลังจิตของตัวเอง
อ๋อ
โอ้
แต่หลัวเฟิงต้องทนต่อพลังงานสูงขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ
จะไม่เหมือนฟิวส์ที่แบกรับกระแสไฟเกินขนาดเหรอ ถ้าไม่ระวัง หลัวเฟิงอาจถูกเผากลายเป็นจุด
เจ็ดสิบองศาแล้วนะตัว
เมื่อพลังของมังกรงูเก้าหัวตัวนี้ใช้กับนักสู้ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่า แรงกดที่พวกเขาได้รับก็ยิ่งแกร่ง หลัวเฟิงในตอนนี้คงต้องพึ่งตัวเองแล้ว ดูแล้วเขาคงขยับไม่ได้ไปอีกพักหนึ่งเลย
ถ้าหลัวเฟิงอยากรอดชีวิตจากพลังงานที่ขนาบอยู่ ต้องทำให้พลังงานซ้ายขวาสมดุลกัน
อืม
ผิดพลาดเพียงนิด การไหลเวียนที่เปราะบางนี้พังแน่
มันก็ แอบมานั่งวิเคราะห์อยู่นั่นเนี่ย
อืม
แต่ว่า
ไม่ออกไปช่วยบ้างอะ
วิธีนี้จำเป็นต้องใช้พลังจิต และต้องอดทนอย่างมาก พลาดแค่นิดเดียวถึงตายทันที
ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง
แผนการชั่วร้ายกำเนิดเกิดขึ้นแล้ว
ดาวเทียมทหาร อาร์ ศูนย์ สาม สัญญาณเป็นปกติ อะไรนะ สัตว์ประหลาดรบกวนดาวเทียมได้เหรอ
เอ้า
สัญญาณภาพบนบกจะเกิดการดีเลย์ชั่วคราว งั้นก็แจ้งสมาชิกแนวหน้าด้วย
เจาะเข้าดาวเทียมของทหารสำเร็จแล้ว
อืม
เพียงแค่กดปุ่มก็ปล่อยโปรแกรมสร้างไวรัส
เอ้า เอ้า
แค่ทำให้ข้อมูลย้อนกลับ ดีเลย์หนึ่งร้อยมิลลิวินาทีในช่วงสั้นๆ จะได้ผลแล้ว
แค่นั้นก็ตายแล้ว
ถึงจะล่อมันออกจากเมืองไม่ได้ แต่กักตัวมันไว้ก็ดีกับการต่อสู้
มันเป็นคนแบบไหนวะอีเนี่ย
จริง
คือนี่เขากำลังช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง
มันแปลก
อุณหภูมิของหลัวเฟิงเพิ่มขึ้นเร็วมาก
อ้อ
โอ้ย
อ้าว
อุ๊ย อีตาน่ากลัวมาก
อืม อุ้ย โอ้โหน่ากลัวมากตรงนี้ คือถ้าเป็นเราก็คือตายแบบไม่ต้องสืบ
จริง แล้วเป็นละเอียดเนื้อละเอียด
<laughs> ไม่ต้องตามหา
มันกำลังดูดซับพลังจิตของหลัวเฟิง หากพลังถูกดูดซับจนหมดชีวิตของหลัวเฟิงต้องจบสิ้นแน่ๆ เฮ้ย
เออ
โอ้ย ภารกิจแบบทุกคนเสี่ยงมาก โอ
อืม้
โอ
ว้ายโด้นคุณพี่โดนกินเหรอ
ใครมาช่วยเร็วมาช่วยเร็ว อุ๊ยเขาจะพลีชีพเหรอ
ยิงใส่ปากมัน โอ้ยแต่พี่ เขา เอ้ยคอหลุดไปแล้ว เขาพีชีพเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย
เย้
วาย
โอ้โห
หลัวเฟิง ปกป้องประเทศด้วย
เศร้าอ่ะ
พูดพอหรือยัง เอ้ยย
อ๋ออุปกรณ์หล่อเฟิงมาแล้ว โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเท้าเป็นไฟ
ดูจะแข็งแกร่ง
แอบไปแบบ บรรลุอะไรมาหรือเปล่า โอ้ย เป็นไรมากไหมที่บ้าน
เออ มึงตายไปซะอีห้าหัว
โหเท่มากโห
โอ้โห
โอ้
เออแดกเหล็กไปค่ะ
อืม
อุ้ย
มันโกรธแล้วมันโกรธ อืม โหหลักหลอเฟิง โหดมากอะ โหตายแน่นอน ไปทั้งตัวเลย
โหดมาก
โอ้ไปทะลุหัวใจเลย
โหดมาก
หัวหล่นหมดละ อื้อหือเขาทำภาพแบบ
เนาะ
เท่มาก
ฮะ
โอ้
ที่ครูฝึกเจียงต้องตายล้วนเป็นเพราะผม
เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว โทษตัวเองไปก็ทำอะไรไม่ได้
แต่ว่า
ทำไมอยากมาเป็นนักสู้ มาเพื่อครูฝึกเจียงงั้นเหรอ สูญเสียแล้วก็คือสูญเสีย ลองคิดดูสินายยังมีอะไร ครอบครัว เพื่อนพ้อง เพื่อนร่วมทีม พวกเขาอาจเจอสถานการณ์เช่นวันนี้ได้ทุกเมื่อเข้าใจไหม ตั้งสติให้ดี สัตว์ประหลาดไม่ให้เวลาเราเสียใจหรอก
อืม
คนที่เราต้องปกป้อง ไม่ใช่แค่คนข้างๆทั่วทั้งฐานทัพเมือง แม้แต่ผู้คนในประเทศจีนล้วนแต่มีโชคชะตาที่เชื่อมโยงกัน พวกเรา ไม่อาจจะละเลยได้
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย เศร้า ครูเขาเป็นจุดเริ่มต้นนะ
อืม
พิธีฝังศพหมู่ครั้งนี้เพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของเหล่านักสู้ทหารและประชาชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ขอนาที
ผู้อาวุโสลู่กัง ครูฝึกเจียง และนักสู้มากมายที่สละชีวิตในเงื้อมือสัตว์ประหลาด การพลีชีพครั้งแล้วครั้งเล่า พิธีไว้อาลัยจัดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่สถานการณ์ ไม่เคยที่จะเปลี่ยนไป ความรู้สึกแบบนี้ ผมไม่อยากเจออีกแล้ว ในเมื่อมันช่วงชิงชีวิตของพวกท่านไป งั้นผมจะแข็งแกร่ง แกร่งกว่าสัตว์ประหลาดทุกตัว และทำให้มันทำร้ายมนุษย์ไม่ได้อีก
อืม
ครับ
ต้องมีสักวันที่การต่อสู้ของมันกับเรา จะกลายเป็นตำนาน
รำคาญ
เกลียดอีอีอีฮอลลินัส
อี พ่อแม่มึงเป็นอะไรนักหนานี่
หลัวเฟิง รอก่อนเถอะ
อืมอืม
เกมซ่อนหาที่ตั้งใจเตรียมไว้เพื่อนาย
มึงจับมึง
เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
<laughs> มึงดูตลอดเวลา
จริงประสาทแดกเพราะลูกคนเดียวมากลูกโดนปีศาจกินค่ะ
จริงจบไปแล้วจ้าทุกคน
เออ
เข้มข้นดราม่า
จริงจริงจริงตอนที่อาจารย์ต้องแบบสละชีพไปก็คือรู้สึกเศร้าอยู่นะ
เนาะ เศร้าอยู่เนาะคือเราเคยเห็นฉากแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งกับการสูญเสียของตัวละครที่ในเรื่องนี้เนาะแต่ว่า
อืม อืม
คือมันก็สมเหตุสมผลนะเนื่องจากว่าการการต่อสู้ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆกับการที่อีมังกรมันมาบุกของเราอะแล้วแบบพลังของมันก็คือรุนแรงเหลือเกิน
อืม มันเวอร์วังอยู่เพราะว่า
จริง
เขาเป็นตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวโตอะ
ใช่แล้วก็มีหลายหัวมากๆแล้วก็มาบุกเมืองเราแล้วก็ต้องรวบรวมกำลังคนมาสู้กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยเยอะจริงๆเนาะมันก็เลยแบบเออมันก็เลยต้องมีการแบบสูญเสียแล้วก็ยอมแลกอะไรบางอย่าง
ใช่ จริง
ซึ่งนี่ก็รู้สึกว่าจริงๆหลัวเฟิงก็คือกล้าหาญมากๆนะคือระหว่างดูก็รู้สึกว่าแบบหลัวเฟิงเคยกลัวอะไรบ้างจริงๆอะ
จริง
คือแบบนางสู้สุดใจอะคือเหมือนกับสิ่งที่
เนาะ ยอมยอมแลกกับ
ใช่
ความอันตรายที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะคือหน้าที่เขาคือเพื่อปกป้อง
ใช่คือสิ่งที่เขาอยากเป็นมาตลอดอะไรเงี้ยมันคือความฝันอะไรบางอย่างที่เขาเคยโดนคนคนหนึ่งเคยปกป้องเขาทำให้เขาแบบ
เมือง ใช่
อยากจะเป็น
เป็นแบบจุดนั้นเหมือนกัน
เออนักสู้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็เลยทำให้เขาอะแบบยอมทุ่มทุกอย่างอะเออทั้งฝึกทั้งนู่นทั้งนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวแม้แต่แบบตัวเองจะเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบหลัวเฟิงคือสุดยอดจริงๆอะทุกคนพระเอกมาก
ใช่ ถูก สุดยอดมาก และชอบคำ ชอบคำพูดของอาของอาจารย์ที่มามาให้สติว่า
ๆอืม อ่าอ่าอาจารย์ที่เป็นหัวกะทิ
สติว่า ก็เสียไปแล้วอะแต่มันก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าเรายังมีคนอื่นที่มีครอบครัวมีเพื่อนฝูงมีอะไรอย่างเงี้ยมีอีก
ใช่ ใช่มันยังมี คนรอบข้างอื่นๆอีกที่เราจะต้องปกป้อง
ใช่ เสียใจได้แหละแต่เราก็ต้อง move on กับ
ใช
สิ่งที่มันเกิ่ดขึ้นแล้ว
ใช่เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆหมายถึงว่า
ใช่
เอากลับมาก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ซึ่ง อาจารย์เขาก็เต็มที่กับ
ใช
เนาะเขาที่จะเอาอีนั่นยิงเข้าไปในปากมันอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ด้วยความที่เขาก็เห็นลูกศิษย์เขาด้วยอ่ะคือถ้าสมมติว่าไม่เข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลัวเฟิงจะเป็นยังไงบ้างอะจะจะตายไหมหรือยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือทุกทุกคนนะทำหน้าที่ของตัวเองแบบเต็มที่มาก
เนาะ ใช่ ใช่ ใช่เชื่อว่าถ้าสมมติว่าอาจารย์เป็นหลัวเฟิงหลัวเฟิงก็ต้องจะไปช่วยอาจารย์แบบนั้นเหมือนกัน
ๆใช่ จริงทุกคนแบบยอมสละยอมแลกแล้วก็แบบรู้หน้าที่ของตัวเองมีอยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ
เนาะ อีฮอลลินัส
ที่ มึงนั่งดูอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ถามว่ามึงเอากล้องไปติดตรงไหนบ้างมึงอัปเดตตลอด
เหมือนมึงแฮกกล้องทั้งเมือง
เออ
แล้วก็นั่งดูเขา
แล้วมึงแฮกแฮกระบบจะเผยแพร่ไวจะไวรัสอะไรอีกเขากำลังสู้กับมังกรอยู่
เขาช่วยบ้านเมืองที่มึงอยู่อยู่ค่ะ
จริงแล้วมึงไม่
ไม่คิดจะออกไปช่วยแล้วยังจะทำตัวแบบนี้อีก
รอบก่อนรอบก่อนนี่ไงรอบก่อนมันเอาเฮลิคอปสั่งเฮลิคอปเตอร์กลับ
อืม
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะฮะไม่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำตลอดอีพวกนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อนะคะว่า
เออ ในยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะได้
จะเป็นยังไง
ด่าใครอีกบ้างนะคะ
แต่เขาก็ได้พัฒนา
ใช่
ศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้ว
จริง
ยี่สิบเจ็ดจะดุเดือดแค่ไหนก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ติดตามกัน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย